สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผมได้ลงคลิปนี้ไปเนี่ย ผมมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนมากเลย ผมเนี่ยสื่อสารกับเพื่อนใน Discord นะ ก่อนที่จะเข้าไปเล่น FiveM เนี่ย ผมก็เล่นเกมอื่นปกติเลยนะครับ แต่พอเข้าเซิร์ฟได้เนี่ย มันก็ไหลลื่นเลยนะ เพลินมากเลย ผมเนี่ยมองข้ามเรื่องกฎไปเลยนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ แล้วใครเขามาสอนกูเนี่ยมึงปะ
ใส่ชื่ออยู่ อันนี้คือเฮียอะไรอ่ะ
กูกดบันทึกแล้วกูสามารถเปลี่ยนได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยกดบันทึกแล้วเปลี่ยนไม่ได้
ความสูงเหรอ เฮ้ยอะไรรถบัสอ่ะ
อุ้ยหมา <laughs> กูชวนหมา เห็นซอมบี้ปะไอ้เหี้ย15 นาทีเซิร์ฟเลย <laughs> เอ้ยมีขวานมีขวาน
เห็น เขาต่อยแม่งนี่อ่ะ เนี่ย
หลบหลบหลบน้อง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
โทรศัพท์ออกไงอ่ะ
เอ้ยเอ้าโอ้อีโม <laughs> โดนกูอีโมเหี้ย
เอ้ยใช้นี่ได้ปะ นี่เนี่ยมันไม่มีอะไร drop เลยเหรอซอมบี้อ่ะ
ระหว่างนี้เราต้องรอเซิร์ฟรีวะเรามานั่งเดี๋ยวอุ้ยอีอะซอมบี้บิกินี่วะ เราต้องเข้าเมืองวะไม่งั้นเราจะได้วิ่งยาว
เฮ้ยนอน
เออใครวะ
นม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  นม
ไอ้เหี้ยมึงชนกูแม่งมันชนเรา
เอาได้
มึงชนมันชนเราไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูยอมนะเดี๋ยวมึงรู้ว่าเปิดก่อนได้ปูดมันเป็นยังไงเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้มึงบ้าบดีบ้าบด่าบดีอะไร
มันชนได้แต่แบบ ตีได้มันตีได้ มึงผิดคนละ มึงเล่นผิดคนละ น้องชายมาดิลงมาคุยดิน้องเองลงมาคุยพี่ดิ โห
แม่งมันเลื้อนแบบเราเลยมึงอยู่ดิชุดแม่งสีขาวด้วยแม่งมันชนเราก่อนโอ้ยอุ้ยมันเซียนมันเซียนมันเซียนมันรู้หมดเล่นมาก่อน
เปิดก่อนได้ปูดไงเนี่ยโดม ไอ้หนุ่มก่อนไอ้หนุ่มเอ็งลองดิ เฮ้ยมึงติดเชื้อปะเนี่ยเสียงเป็นไรติดเชื้อปะเนี่ยน้อง
ผมได้ขับรถตามไอ้คนนี้เข้าไปในเมืองเลยสุดท้ายก็ไม่ได้ตีกันนะเพราะว่าเซิร์ฟรีนั่นเองโคตรเสียดายอ่ะว่าจะจับคอเสื้อมาซัดสักหน่อยและอีกสักพักผมก็ได้เข้าเซิร์ฟมาแล้วก็เจอคนฆ่ากันด้วยเฮ้ยโนเชี่ยแม่ง
เฮ้ย
ก่อนเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยคิ้วผมเนี่ยกระตุกข้างซ้ายนะครับแต่ขวาร้ายซ้ายดีไม่ใช่เหรอวะซึ่งตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยผมเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟันมันฟัน
เฮ้ย เฮ้ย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 กูเจอ
พูดหนีก่อนพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแต่อยากจะบอกว่ามันไม่ไหวครับมันกาก
ทำไร
เอาตายเหรอไอ้เจ้าโง่ <laughs> พักอาวุธก่อนปะ
ไอ้ปอนกูบอกกับตัวจี
ดูจีดูของไอ้คนนี้สิครับแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะมีอะไรปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันอาจจะโดนในเสื้อเขียวเนี่ยปล้นไปแล้วนะ1 บาท <laughs> เซฟโซนน่าจะปล้นไม่ได้ปะเราโคตรเลื้อนเลยแม่งคุยกันดีๆด้วยไอ้เหี้ย
เปิดไงอ่ะ ไอ้รถที่คุมคืออะไรอ่ะลองดูไหม
รถที่คุม
เห็นปะ
รถผ้าคลุม
ข้างหลังอ่ะเออที่ผ้าคลุมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ระเบิด
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
เอ๊ะมันมีควันเขียวๆข้างหน้านี่ไง
เฮ้ยอะไรมอไซค์เหรออุ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถโอ้ยเหี้ยแม่งซอมบี้ไฟเหี้ย
โอ้ย โอ้ย
กูตาย แม่งกระทืบกู
ของหายหมดเลยในตัว
เอ้า
โอ้ใช้ชีวิตลำบากจัด
โอ้ยของ
โอ้ยเย้ย
ไม่แล้วมันเกิดไหนอะ
เกิดที่เดิม
หลังจากการตายครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องมีตู้เซฟแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนปล้นหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายจนถึงตายเนี่ยของในตัวเราเนี่ยมันจะตกทันทีเลยนะครับอันนี้ดิป้ามานี่ดิป้า เฮ้ยค้นหาได้
เป็นผู้ชายนะ
คุณอาได้อะไรวะได้แล้วโอ้ได้ตังค์400ไอ้เชี่ยรู้แล้ว
โอ้
รู้แล้ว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 โอ้ซอมบี้อ่ะใช่ครับเล่นมาจะ2ชั่วโมงละพวกผมเนี่ยก็เพิ่งค้นพบวิธีจกของจากซอมบี้หรือว่ารถก็คือกดปุ่ม alternate นั่นเองเฮ้ย400ว่ะเฮ้ยมึงฟาร์มหินดิ
อะไรนี่ไงเก็บหินอยู่
เชี่ยรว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 ยตีไปด้วยแล้วก็ขุดไปด้วยอ่ะตีเสร็จแล้วก็ขุดไอ้ฟาร์มอย่างไวซึ่งฟาร์มหินเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเหมืองเลยก็ได้นะครับตรงไหนที่มีหินเนี่ยเราสามารถทุบได้หมดเลยนะโอ้เนื้อเหี้ย
เฮ้ยพระเจ้าเราพระเจ้าเรา
ตะกี้เผลอหลับไปนะครับมาพากต่อเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับเสียงมันอาจจะ boxing นิดนึงนะพวกผมเนี่ยฟาร์มเนื้อกันอยู่นะครับอยู่ดีๆเนี่ยมีใครที่ไหนไม่รู้นะครับขับรถมาชนพวกผมแล้วก็ขู่ที่จะปล้นพวกผมนั่นเองมันมีหน้ากากปะวะเดี๋ยวแป๊บนึงกูดูก่อน เอาปะมึงจะเอาปะ
ยาเราไม่มีนะ
ยากูมีนะแต่โดนปล้นแน่นอนไอ้เหี้ยถ้าตาย <laughs> ไปดีกว่าตอนนี้คือพวกผมเนี่ยไม่มีอาวุธเลยเว้ยจำเป็นที่จะต้องหนีอย่างเดียวจอดจอดจอดไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลยจอดจอดจอด กูขำ
จะไปจอดไหนอ่ะ จอดหลอกไปแล้ว
ใครจะไปจอดให้มึง แต่ถ้าเกิดว่ามันตามเราแบบนี้เราจะหนีเข้า safe zone ไม่ได้มันกิฟของได้ปะวะเดี๋ยวกูกิฟยาให้
เฮ้ย
ไปกิฟได้กิฟได้
เฮ้ยแล้วชนไหมอ่ะแล้วชนไหมอ่ะชนเพื่ออะไรอ่ะ
กูเป็นโจรไอ้สัตว์บอกให้มึงจอดไม่จอดอ่ะ
โจรที่อะไรเหี้ยเพื่อนมึงไม่ใส่หน้ากากมึงบ้าปะเนี่ยน้อง ไอ้เหี้ยมึงดูเพื่อนมึงอ่ะมึงดูเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงไปเตรียมมึงก่อนป่ะเพื่อนมึงไม่ใส่น้อง
ไอ้เหี้ย
เพื่อนกูไม่ได้ปล้นกูคนปล้นครับ
มึงบ้าปะเนี่ยมาด้วยกันเอาเดียวเอาเดียวเอามันนะคือตอนนั้นผมน่าจะพระหลุดนะครับผมหมั่นไส้แม่งชิบหายเลยคือมึงตามกูไม่เลิกอ่ะกูต้องจัดให้มึงละลงมาเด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 
โอ้หมัด กูบอกเลยถ้ามึงเล่นหมัดแต่มึงคนละลูกกับกูเลยนะน้อง
ไหวปะน้องไหวปะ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 ฮะไหวปะไหวปะน้องไหวปะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพูดไอ้เหี้ยมีปากไอ้ควาย
เหี้ยพี่อะไรพูดดิ
กูชอบ
พูดดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีปากเลยไอ้เหี้ยไม่มีปากเลยไม่มีปากเลยดูเด็ดูเด็ดูเด็ไม่มีปากเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีปากไอ้สัตว์ไม่มีปากเอาหนีหนีหนีไอ้เหี้ยหนียังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราทำเหี้ยอะไรเราทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยกูขำไอ้เหี้ยกูขำว่ะไอ้ดูดิดูดิหยุดจนดิเหี้ยดูจนดิดูจนดิ
กูปล้นแน่เดี๋ยวกูปล้นแน่น้องกูไม่ใส่หน้ากากเลยกูปล้นคืนไอ้ควายมันนี่มา
ไหวปะน้องไหวปะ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 พูดดิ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 มึงพูดดิผมไม่ได้อินเกมแล้วผมก็ไม่ได้เบียวด้วยนะครับคือผมจะเป็นหนึ่งเดียวกับ FiveM ผมมีพ่อมีแม่อยู่ในนั้นกูจะเป็นมาเฟีย
ยากูเหลือ46อ่ะมึงจะเอาปะล่ะไอ้สัตว์ควาย อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งไอ้สัตว์อย่าทะลึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงก็ได้
ไอ้เหี้ยยังติ่มอ่ะไอ้เหี้ยยังกากอ่ะไอ้เหี้ยหมาไม่มีปากเหรอวะไอ้ควายเอามาไอ้มึงซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
ไอ้พี่กันให้ผมพี่กันให้ผมนะ
เออมึงซ่อมรถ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 
ไม่ต่อกันไม่ต่อกัน
เออ ไหวปะน้องไหวปะ ไหวปะ
ควายเหี้ย
โคตรกาก
มันบอกอะไรวะจอดดิจอดดิ เฮ้ยเหนื่อยวะหายใจไม่ทันแป๊บนึงได้ไหม
ไอ้เหี้ยด่าโคตรมัน แค้นแน่นอนอ่ะมึงฟาร์มคนเดียวมึงระวังไว้ด้วย
ไม่แม่งมาเอาไว้เหี้ย อยู่ฟาร์มอีกทีฟาร์มแม่งเมืองบนอ่ะฟาร์มจุดที่เราเกิดตอนแรกอ่ะฟาร์ม
เฮ้ยรถเฮ้ยไม่ได้ปนไม่ได้เราไม่ได้ใส่หน้ากากเฮ้ยกูว่าเราต้องไม่แต่งตัวใหม่ว่ะใส่หน้ากากแต่ก็ฟาร์มไม่นานนะครับพวกผมเนี่ยก็ได้ตู้เซฟมานะหลังจากที่พวกผมได้ตู้เนี่ยก็ทำการเก็บเข้าของเข้าตู้ให้หมดเลยแล้วก็จะทำการออกปล้นนั่นเองซึ่งพวกผมมีแค่หมัดนะครับตอนนั้นกฎประเทศเนี่ยยังไม่ได้เขียนขึ้นมานะครับว่าห้ามใช้หมัดออกปล้นแต่ปัจจุบันเนี่ยใช้หมัดออกปล้นไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้อาวุธอย่างเดียวเลยนะ ล็อกรถล็อกรถล็อกรถ
เอ้ย
โอ้ยเย้ยตามตามโนตาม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 พวกผมยังไม่เคยปล้นกันเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ปล้นสภาพก็ตามที่เห็นเลยนะครับตามกันยาวๆวิ่งกันยาวๆโอ้ยเอีย <laughs> มึงขับดีๆดี
เบรก
ขวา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 เฮ้ยมันวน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 เฮียมันผิวมันขับผิวเอ้ยมันชนมันชนเต็มลำเต็มลำเต็มลำเลยเออนั่นแหละเออเออเขาเออเออ เฮ้ยมันคว้างอาวุธป่ะคว้างอาวุธเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันจะฟาร์มเหรอมันจะฟาร์มมันจะฟาร์ม
ขอนิดเดียวเร็วๆขอนิดเดียวขอนิด
ผมเนี่ยวิ่งไล่เขาโคตรนานเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาวิ่งเข้า safe zone
เอ้ยเดี๋ยวพี่ลองแล้วนะ
safe zone เหรอวะ
เอ้ยมันเก็บของไอ้เหี้ย
อ่ะกูขึ้นรูปไม่เลยบรรทัดที่59เนี่ยหากมี story ไม่สามารถหนีเข้า safe zone ได้เราเนี่ยจะต้องหนีให้พ้นสายตาก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าได้และแม่งเข้าไม่พอนะไปเก็บของด้วยไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยชิบหายเลยซึ่งมันก็ขู่ว่าจะแจ้งใบผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดในตอนนั้นหรือกูผิดที่เข้าไปต่อยมึงใน safe zone แต่มึงวิ่งเข้ามาใน safe zone นะกูมี story กับมึงอยู่อะไรอ่ะทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไหวปะเนี่ยเล่นเป็นหรือเปล่า
เบรกอะไร
มี
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมี story เข้า safe zone อะไรอ่ะเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่ามึงอะเป็นหรือเปล่า
ครับงั้นอ่ะ
โดนอะไรมึงอะเป็นหรือเปล่ามึงหนี story เข้า safe zone อ่ะ
เตรียมโดนเลยครับมึงเตรียมโดนเลยครับ
มึงอะโดนไอ้ควาย
ต่อยเลยมึงต่อยเลย
มึงเป็นหรือเปล่าเนี่ย มี story เข้า safe zone เนี่ยมึงเอาไหวปะเนี่ย ไล่มาตั้งไกลมึงขี่เข้า safe zone มึงเออหรือเปล่าบอกโดนใบมึงเอออะไรเนี่ยเจอมันเก็บของบริษัท
เก็บหมดที่อะไรกูไม่มีของไอ้ควายอย่าปัญญาอ่อน
มึงบอกมึงไม่มีของแต่มึงวิ่งหาตู้เลยเนี่ยนะโอ้โหเฮียคือต้องให้กูคิดยังไงวะสมมติว่าชีวิตจริงเนี่ยกูเป็นตำรวจเนี่ยกูวิ่งตามมึงเนี่ยแล้วมึงวิ่งเข้าบ้านมึงไปหาตู้เซฟมึงเนี่ยมึงจะให้กูคิดยังไงวะแล้วทำไมตอนที่มึงลงมาจากตู้เนี่ยมึงไม่วิ่งต่อหรือมึงเหนื่อย เอ้ามาเก็บตะมีอะไรอ่ะมึงไปตรงนั้นตะมีอะไรอ่ะมึงอ่ะปัญญาอ่อนนี่
กูไปยืนดูยาไอ้ควายยากูไม่มี กูไม่มีของไอ้เหี้ยกู
จะแจ้งก็แจ้งจะแจ้งก็แจ้งกูก็มีเหมือนกันของ
มี
อะไรกูไม่อยากฟังมึงกูไม่อยากฟังมึงไอ้เหี้ยโง่
อะไรมึงบอกไม่ได้เก็บไอ้เหี้ยฟาร์มโคตรนานไอ้เหี้ยของในตัวไม่มีเลยลงเหล็กอ่ะ โอ้ยเหี้ยไม่มีอาวุธแม่งต่อยนานมากเลย
พักเรื่องการปล้นไปสักพักนะครับหันมาฟาร์มซอมบี้เอาตังค์กันดีกว่านะ
เนี่ยลอยละ
โอ้ย
พี่
แต่ดิ
โอ้ย เอาอีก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 เดี๋ยว
เธอไม่ไปด้วย เอาตรงนี้กันก่อนตรงนี้ให้ก่อน
วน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 ไม่วนก่อนวนก่อนโอ้โหอย่านี่แหละโอ้โห
วิ่งลงมาหมดเลยพี่ชนนี่
ฟาร์มซอมบี้
เลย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 
ยา
เลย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 
โอ
ชนสองรอบมันน่าจะตายปะ
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา <laughs> แม่ง นัดเดียวเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย ผ้าพันแผนไป
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ไอ้เจ้ามันดิ้นหนี
มันออกเลย
ไอ้เหี้ยได้ตังมาอย่างเดียวไอ้เหี้ยยากำลังจะลากมาเลย